สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวดอกซับ สิบห้า นิ้วแบรนด์ Soundwave Sound of Purity รุ่น SW หนึ่งพันห้าร้อย PROPLUS ดอกรุ่นนี้จะเป็นดอกรุ่นใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์ ขอบโดนัทจะเป็นขอบโดนัทแบบรอนรอนหนา แล้วก็มาด้วยด้ายเย็บตะเข็บสองชั้น แล้วก็รีโคนจะเป็นเคลือบทำให้เสียงกระชับหนักแน่น มาในโครงรุ่นใหม่ ลวดลายใหม่ให้ความแข็งแรงกว่าเดิม สีเหลือง spider เสริมใยเหล็ก ตัวนี้จะคือคือตัวนี้คือใยเหล็ก เป็นใยเหล็กตะเข็บคู่ทำให้แข็งขึ้น spider หนาสองชั้น แหวนจะเป็นแหวน slope แบบหนา slope ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างแม่เหล็กสองร้อยยี่ สามชั้น หนาชั้นละยี่สิบมิล spider จะเป็นเสริมขึ้นมาสองชั้น ข้อดีของการเสริม spider คือจะทำให้ช่วงชักได้ลึกขึ้น เบสลงได้ลึกขึ้น กระชับขึ้น นุ่มนวลขึ้น ตัวนี้จะเป็นรูระบายความร้อนของ voice coil ช่วยให้เวลาเราอัดระยะยาวจะทำให้ voice coil ไม่เกิดความร้อนสะสม มาใน voice สามจุดห้า นิ้ว ที่ สี่บวกสี่ โอห์มนะครับ ตัวนี้จะเป็นค่าพารามิเตอร์ของดอกรุ่นนี้ ค่า เอฟ เอส สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เฮิรตซ์ ค่าความดังที่ เก้าสิบสี่จุดสาม ดี บี เอส พี แอล หนึ่ง วัตต์ต่อ หนึ่ง เมตร ทางร้านของเราก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจที่จะสั่งซื้อดอกซับรุ่นนี้สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้นะครับ ทั้งช่องทาง LAZADA และก็ Shopee ครับ สวัสดีครับ